ชุดนี้ผมขายอยู่ 4,000 แบตเตอรี่สองก้อนพร้อมสายชาร์จ ประกันทุกกรณีครับ ไม่ต้องพูดเยอะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็นี่เวลาเปิด นี่ครับ แล้วก็นี่เป็นฝาสีขาวนะครับ เป็นน้ำมะนาวครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวครับ อันนี้ทดสอบก่อนนะครับ เดี๋ยวยังเก็บงานอีกทีนึง นี่ครับ สำหรับการใช้งานนะครับ ไม่ต้องกระแทกนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดว่าฝาปิดสนิทมันจะไม่เสียงนะครับ ส่วนกรณีที่ว่าใช้ไปแล้ว ตัวยางด้านในมันเกิดสึกจากการใช้งานนะครับ ก็คือกดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดันบูชขึ้นแล้วก็ดึงออกได้เลยครับ แล้วก็ถอดเปลี่ยนยางเองได้เลยครับ สวัสดีครับ สนใจทักมานะครับ ตัวนี้ 4,000 นะครับ แบตเตอรี่สองก้อนพร้อมสายชาร์จ ประกันทุกกรณี ชัดเจนอยู่แล้วครับ ถ้าเกิดสถานะไฟเป็นไฟสีแดง แบตเตอรี่กำลังชาร์จนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีเขียวก็คือแบตเตอรี่เต็มนะครับ